สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเจียไปและเพื่อนๆแฟน Attack on Titan ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ชักรอเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ Pop Up Parade เอเรนร่างไททันนั่นเองครับทุกคน ใหญ่มากโคตรดีอะทุกหน้ามาดูนะหน้าตาโรคจิตจ้าต่ออีสานคุรนแม่งเท่จัด โอเคครับทุกคนก็เอเลนร่างไททันนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนี้นะครับผมซึ่งเป็นร่างที่ ผมรู้สึกว่ามันตอนแรกผมกะจะไม่ซื้อพวกไททันที่เป็นร่างแบบเปลือยเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า Pop Up Parade ทำออกมานั้นดูสวยมากๆครับ ดีที่ Pop Up Parade มันเป็นแบบยังไงนะก็กล่องใสมันก็เลยทำให้เราเห็นรายละเอียดข้างในแล้วผมรู้สึกดูข้างในแล้วเอ้ย มันว้าวมันว้าวผมก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะครับผมบวกกันว่าที่ไต้หวันเนี่ยตัวนี้หายากมากๆครับพ่อค้าบอกคือมันหายากมากๆคือมันไม่มีที่ขายที่ไหนแล้วนะครับณตอนนี้นะคือผมไปหาตามเน็ตก็ราคาก็สูงพอสมควรนะครับผมตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,900 ที่ไทเปนั่นเองนะครับผมมา ตัวกล่องเมื่อกี้ให้ดูแล้วเนาะถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับนี่ โอเคสองหน้ากูพอไม่ต้องเห็น <laughs> นะครับมาดูข้างในกันผมชอบมันเห็นข้างในอ่ะ Pop Up Parade อ่ะคือเราจะตัดสินใจซื้อของสักอย่างหนึ่งอ่ะสักชิ้นหนึ่งอ่ะเราก็ต้องเห็นข้างในมันใช่ป่ะคือ Pop Up Parade มันเป็นแบบ สิ่งที่ดีมากๆเพราะว่ามันเห็นข้างในด้วยนะครับผมนี่โอ้โห โคตรเฟี้ยวทุกคนดูเท่ป่ะเท่นะโหแม่งเท่นะ มาขอเดี๋ยวแกะตรงนี้แป๊บนึงทุกคน นี่ ล้อ นี่ครับทุกคนโอเคออกมาอย่างดี ผมเคยแบบบอกกับตัวเองไว้ว่าผมอ่ะจะไม่ซื้อร่างพวกร่างไททันเพราะรู้สึกผมว่ามันเฉยๆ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  <laughs> มันเฉยๆมันแบบ มันธรรมดาผมรู้สึกว่ามันก็แค่กล้ามเนื้อที่แบบเดินได้อะไรเงี้ยแต่คือแบบ พอมาเห็นแบบ Pop Up Parade เขาทำแล้วแบบมันสวยจริงว่ะทุกคน มันสวยจริงนะครับนี่อันนี้คือฐานเขานะให้ดูฐานปั๊บ นี่ฐานเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเราจะไม่วางที่ฐานก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าแบบว่าไม่อยากให้มันคูดหรืออะไรเงี้ยเขาวางที่ฐานได้ใช่ปะ นี่อย่างนี้ใช่ปะมันต้องประมาณนี้ ต้องประมาณนี้ใช่ไหมหรือว่ากูใส่ถูกใส่ผิดยังไงก็บอกด้วยนะครับโอเคมาเอามาดูรายละเอียดเอเรนร่างไททันตัวนี้นะครับผมนี่ เห็นว่าทุกคน แบบแม่งสวยแบบทะลุกล่องออกมาเลยอ่ะ ผมชอบอ่ะเชี่ยมันเท่จัดๆเลยอ่ะ ดูกล้ามเนื้อเขาดิทุกคนเห็นไหม โอเคโคตรเฟี้ยวโอ้โห ดู กล้ามเนื้อนิ้วเนื้อไอ้ที่ทำไมไม่สูงวะดูดิ ทุกคนเห็นปะ เชี่ย คือว่าแบบของดี คือพูดได้เลยแม่งคือของดีแล้วแม่งคือแบบ ดูดิ เอกแพ็ค เค ดูกล้ามเนื้อข้างหลัง เค ดูเหอะเชี่ยแล้วมันคือแบบ จะงอยที่แบบข้างบนเอเลนนะ จะงอยโผล่ขึ้นมาคือแบบ แม่งทุกส่วนของกล้ามเนื้อคือแบบ มันเฟี้ยวดูก้นมันดิ เฮียคือทุกส่วนอะดูดิ แม่งคือเป๊ะปังอลังเวอร์อะคือแบบกูชอบมากตัวนี้คือแบบ แม่งเห็นครั้งแรกมันไม่ซื้อไม่ได้ทุกคนดูนิ้วตีนดู เสียดายที่มันติดไปนิดนึงนะแต่ว่าก็สวยอยู่นะ ดูดิ ข้อเคอร์ผมแบบผมอาจจะให้ดูข้อไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะแบบ มันก็นะมันรายละเอียดตัวข้อมันเยอะมากเลยคือแบบ เฟี้ยวเฟี้ยวใครที่กำลังหาซื้อเอเรนนะครับร่างที่เป็นร่างไททันนะครับผมแนะนำค่ายนี้เลย Pop Up Parade นะอะไรนี้เลย เฟี้ยวเฟี้ยว เนี่ยดูดิ เห็นปะ โอ้เฟี้ยวจัดสวยจัดนะครับ ตัวนี้คือไม่ตั้งกับฐานก็ได้หรือจะตั้งกับฐานก็ได้นะครับผมแล้วด้วยราคาประมาณนี้แล้วก็หาซื้อไม่ได้แล้วในไต้หวันนะครับบางตัวที่ผมบอกว่าหาซื้อไม่ได้แล้วก็คือมันหาซื้อในเน็ตไม่ได้แล้วแต่ในร้านบางร้านที่ผมอาจจะดูไม่ทั่วถึงเนี่ยอาจจะหาซื้อได้อยู่นะครับเพราะไต้หวันบางทีก็เขาชอบให้ไปเดินที่ร้านมากกว่าที่จะแบบมาขายหน้าร้านอ่ะมาขายแบบทางอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็เลยจะแบบถ้าดูในเน็ตอาจจะหาซื้อไม่ได้ใน Shopee อะไรเงี้ยอาจจะหาซื้อไม่ได้ใน Lazada อะไรหาซื้อไม่ได้แต่ว่าถ้าไปดูตามร้านอาจจะหาเจอก็ได้แต่ว่าเท่าที่ดูที่ไทเปนะไม่มีสักร้านเลยครับผมมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวตัวสุดท้ายในร้าน นะครับซึ่งมันออกมาตั้งแต่ปีไหนมันออกน่าจะปีนี้มั้ย ปีนี้ตอนน่าจะต้นปีนะครับผมหรือว่าปลายปีที่แล้วผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่า หายากผมบอกเลยได้ว่าหายากมากในไต้หวันแต่ในไทยอาจจะหาง่ายนะในไทยก็นิยม Attack on Titan น่าจะหาง่ายนะครับผมโอเคมา ให้คะแนนเอเรนตัวนี้นะครับเอเรนตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ Triple S ครับด้วยราคาด้วยรายละเอียด แบบว่ามันดีมันดีมันดีมากด้วยความที่ว่าผมไม่อยากซื้อไอ้พวกกล้ามเนื้อพวกนี้แต่ว่าพอเห็นครั้งแรกแล้วมันสวยมาก จนต้องให้ผมควักตังออกมาซื้อมันนี่คือแบบมันเจ๋งมันเจ๋งผมบอกเลย Pop Up Parade มันเจ๋งครับผมสุดยอดนะครับผมก็บอกไปแล้วต้องคิดใช่ไหมตัวนี้ซื้อมาในราคา 1,900 ที่ไทเปนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปนั้นจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวดูว่าจะหมุนกงล้อหรือว่ามีตัวไหนที่มันมาแซมก่อนผมก็จะมาทำเหมือนเอเรนตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีตั้งแต่นี้ สวัสดีครับทุกคน